โอเค ฮัลโหล เลิกงานแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในห้องแสนสุข ห้องนอน มีคนบอกมาว่า อาจารย์ วันนี้ทำไมจมูกอาจารย์บวมจัง <laughs> นะฮะไอเรื่องคือเป็นสิวนะ <laughs> อาจจะไลฟ์สดมาเย็นอ่ะ จะเห็นว่ามันบวมๆใช่ไหม อันนี้ล้างหน้าเสร็จ พอล้างหน้าเสร็จก็เลยมาอยากมาดูนะครับ ก็เลยบีบมันเลยบีบนะฮะแต่จริงๆก็ห้ามบีบนะสิวที่ช่วงตั้งแต่หน้าผากลงมาตรงกลางจมูกอะไรต่างๆหรือกลางหน้าผากเนี่ยห้ามบีบเด็ดขาดนะครับ ก็อย่าไปบีบมันนะครับ แต่แน่ๆเนี่ยมันเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนสิวอักเสบเลย แต่บีบเรียบร้อยแล้วล่ะนะแต่จริงๆแล้วก็อย่าไปบีบมันนะครับ ก็ไม่ได้ทายาอะไรเดี๋ยวมันก็คงหายเองผู้ชายไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็พรุ่งนี้ติดตามกันไว้ มีความรู้อะไรดีๆนะครับ อาจารย์ก็จะนำมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ชาวเพจซาลอนกูรู 751 งามวงวานถนนประชานิเวศกัน แต่แน่ๆนะครับ สิวนะ ไอที่มันบวมๆ อุยๆ <laughs> นะครับ โอเค บาย มาบอกกันแค่นี้ บาย